สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น เกมของค่ำคืนวันศุกร์นะครับ27 นะครับ ตุลาคมนะฮะเข้าสู่ปลายเดือนตุลาละเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มสปอร์ตกับผ่านทาง LINE แอดนะครับที่ @gm33 ครับ @gm33 ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามารับข่าวสารความเคลื่อนไหว คลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันแบบนี้ได้นะครับวันนี้จัดไป 2 คู่ในค่ำคืนวันศุกร์มีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับดูนี่ลาลิกาสเปนก่อนครับเป็นเกมที่รองจ่าฝูงอย่างกิโลนาเจอกับทีมท้ายตารางอย่างเซลตาบิโก้ฮะอันดับ 18 คือ ถ้าจะบอกสัก 2 ฤดูกาลก่อนเซลตาบิโก้รั้งรองจ่าฝูงแล้วกิโลนาอยู่อันดับ 18 เนี่ยมันยังดูมีความเป็นไปได้กว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันตอนนี้เลยนะแต่ต้องยอมรับจริงๆว่ากิโลนา มาด้วยระบบครับด้วยวิธีการเล่นและพวกเขากล้าที่จะทำตามวิธีการที่พวกเขาฝึกซ้อม building up อะไรต่างๆซึ่งผมบรรยายลาลิกาสเปนช่วงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากิโลนากล้าเล่นมากแต่มักเขาเรียกอะไรอ่ะมันมักจะโดนตัดบอลในแดนตัวเองฤดูกาลที่แล้วนะแล้วก็เสียประตูอยู่แถวหน้าบ้านตัวเองอาจจะคือยังทำได้ไม่ดีพอไม่เนียนพอแต่ฤดูกาลนี้พวกเขามาได้ดีจริงๆนะครับรั้งรองจ่าฝูงใน5นัดหลังเนี่ยมีสะดุดแพ้ แล้วมาดริดคือทีมเดียวฮะคือต้องบอกว่ามันก็คือแล้วมาดริดอ่ะแล้วแพ้ขาดนะ 3-0 แต่ว่าผมว่าเขาโดนกดจนเขาเรียกว่าแกะ pressing ไม่ออกแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคุณดูอัดอาเมเรีย 5-2 ชนะกาดิสชนะบิยาเรอัลชนะมายอร์กานะครับในขณะที่ฝั่งทีมเยือนซะอีกครับเซตาบิโก้ที่จะดูชื่อชั้นดีกว่าด้วยซ้ำไปครับแพ้ถึง4แล้วก็แพ้ถึง3เสมอ2ใน5นัดหลังสุดนะครับผลงานไม่ดีเลยเซตาบิโก้กิโลนาของมิเชลเองเนี่ยอัดอามาเรียมา 5-2 ล่าสุดเนี่ยยิงไปถึง5ลูกเนี่ยนะครับ อีบันมาตินครับอาเตนดอฟบิกซาวิโอโมเรล่านะครับจะยิงเป็น3ประสานนะตรงกลางมียันเกลเอเลล่านะครับ จับคู่กับทางด้านของอเล็กกาเซียริมเส้นเป็นยานคูโต้แล้วก็มิเกลกูเตเลสเซลตาบิโก้ของกุนซืออย่างราฟาเอลเบนิเตสน่าจะเก๋ากว่านี้สักหน่อยนะครับแต่ตัวดีนะ โชนาตองบัมบ้ายัสโกอัสปาร์จอเกนสเตลลาเซนนะครับ ตัวดีอ่ะผมว่านะครับแล้วก็พวกฟรานเบลชานมิกูเอซ่าลูกาเดลาตอเล่ จริงๆตัวของเซลตาบิโก้ดีกว่านะคุณภาพนะในแง่ของคุณภาพแต่ว่าโอ้โหมาถึงตรงนี้นี่พวกเขาแย่เลยทีเดียวนะฮะแต่ผมกลับมองว่าเอาล่ะนะฮะกิโลนาเดินทางมาจนถึงสุดของฤดูกาลแหละนะครับแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีแต่ว่า คือโดยระยะยาวไปเนี่ยใครจะไปชี้การันตีเลยครับว่ากิโลนาจะไปลุ้นแชมป์กับมาดริดกับบาร์ซ่าหรือแอตเลติโกมาดริดในช่วงท้ายฤดูกาลผมว่าไปไม่ถึงตรงนั้นฮะเกมคู่นี้ผมมองไปที่เซลตาบิโก้สู้ได้นะครับมี โอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มหรือดีไม่ดีถึงขั้นบุกมาน็อกทางด้านของกิโลนาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าคุณภาพไม่ได้ห่างกันเยอะเลยครับในแง่ของคุณภาพผู้เล่นผมมองว่าเซลตาบิโกจะบุกมามีแต้มในเกมเยือนกิโลนาในค่ำคืนนี้นะครับอีกหนึ่งคู่ครับสเปอร์ทีมรักฮะบุกไปเยือนพาเลสไม่ชอบตรงที่ว่าเวลาสเปอร์ต้องเล่นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วไปเยือนเนี่ยบางทีมันจะมีเป๋ได้แต่พาเลสก็ผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่นะก็หลังจากชนะแมนยูมาเอาเกมนั้นอะที่ชนะแมนยูผมว่าจริงๆแมนยูอย่างแย่ควรตีเสมอพาเลสได้ นะครับแล้วก็มาเสมอฟอเรสต์มาแพ้นิวคาสเซิลก่อนหน้านั้นก็เสมอฟูแล่มผลงานไม่ได้ดีอะไรส่วนสเปอร์อ่ะโอ้โหลงตัวครับดีหมดตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าอิฟบิซูมาจะกลับมาแล้วเนี่ยกับ ปีแอร์ฮอยเบียกใครจะลงตัวจริงเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของพาเลสเนี่ยก็จะเป็นอองซงเน่เอดูอาร์นะครับชองฟิลิปมาเตต้าจอแดนอายิวชิกดูกุเล่เจฟเฟอร์สันเลอมาพวกนี้นะครับจะลงเป็นแกนหลักในขณะที่สเปอร์เองมีรายชื่อของอิฟบิซูมาจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงได้แต่ก็ต้องดูแหละครับว่าอิฟบิซูมาปาเป้ซาแล้วก็ฮอยเบียกเนี่ยคือฮอยเบียกลงมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ว่าความขยันเนี่ยบิซูมากับปาเป้ซาดูดีกว่าแนวรุกชัดเจนครับ เดยันคูลูเชฟสกี้เจมส์แมดิสันลิชาลิสันแล้วก็ซนฮึงมินกำลังดีผมว่าท้ายสุดยังไงเนี่ยสเปอร์มีแต้มในเกมนี้แหละนะครับไม่ถึงแพ้พาเลซแน่ๆแต่ว่า จะถึงขั้นบุกชนะได้หรือเปล่าเนี่ยอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับแล้วก็ชนะก็อาจจะ เป็นชัยชนะที่เหนื่อยนะครับแต่ว่าก็มันก็มีสิทธิ์ไหลถึง2ได้แต่ผมชี้ไปเลยว่าซื้อเกมรุกของสเปอร์แล้วกันนะครับจังหวะชุลมุนสูสีที่สเปอร์อาจจะเล่นได้ไม่ดีมากนักเนี่ยแต่มักมีสกอร์เกิดขึ้นจากบรรดาพวกแนวรุกทั้งหลายโดยเฉพาะซนฮึงมิน ชี้ฟันธงครับ3คะแนนจะเป็นของสเปอร์ครับในการบุกไปเยือนพาเลสนะครับเพราะฉะนั้น1สกอร์มีแน่ลุ้นสกอร์ที่2ซึ่งมีโอกาสทำได้ครับนั่นคือคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ